สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่แบงค์สุดเท่ ชาแนล นะครับ อ่า เหมือนเดิมนะครับ map รีสอร์ทเขตร้อน Tycoon นะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวผมให้มาดูตรงนี้นะครับนะ นี่นะครับโอ้โหนี่อันนี้ที่ผมสร้างเสร็จเมื่อวานนะครับหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเพราะว่าผมเห็นไอ้ที่กั้นอะไรนะนะครับแล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับอ้าวมีบันไดสองทางเหรอดีเลยผมก็นึกว่ามีทางเดียว อ่านะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้มาดูข้างบนข้างบนก็ประมาณนี้นะครับมีพวกอันนี้ เห็นไหม นี่พวกนี้นะครับโอเค เดี๋ยวไปสร้างตรงนู้นนะครับที่ผมบอกเมื่อวานนะที่ผมไอที่ผม ที่ผมไออันนั้นอะ ที่ไอหกหมื่นอะไรนั่นอะแล้วก็ห้าล้านอะดีนะผมยังจำได้ ไม่รู้ไงมันจะพอหรือเปล่า เดี๋ยวต้องขอขอลองเดินไปดูก่อนนะครับ ต้องต้องลองเดินไปดูก่อนเผื่อมันอันนี้ไง เมื่อวานผมก็ไปทำไอ้นั้นนะ ไออีกทางหนึ่งอะที่ผมกดไปเมื่อวานอะผมจำได้นะครับ เห็นไหมเพื่อนๆ เห็นไหมที่ผมสร้าง นะครับ อ้าว แต่เดินไปดูก่อน เบคอน นี่ตรงนี้ก็เสร็จแล้วนะครับนี่ที่ผมทำเมื่อวานแล้วก็มีผู้ช่วยนะครับเขาทำงานอยู่เห็นไหม อ่านะครับ อ่าโอเค นี่ไอ้อันนี้ที่แหละที่ผมบอกเมื่อวานนะเพื่อนๆนะครับ นี่ นี่ห้าล้านนะครับห้าล้าน เดี๋ยวค่อยมาทำทีหลังดีกว่านะครับ ส่วนไอ้หกหมื่นอ่ะค่อยทำก็ได้ค่อยทำ ค่อยทำก็ได้นะครับเอ๊ะ ตรงนั้นเท่าไหร่อ่ะลองไปดูซิหรือว่ามันจะราคาเพิ่มไม่ใช่ราคาสีอะไรสักอย่างนึงอ่ะ โอ้อันนี้น่าจะแพงเหมือนกัน อ้าวไม่ใช่เหรอ อ๋อรถก็นึกว่าอะไร อ่ะแล้วรถไปไหนอ่ะ อ๋ออันนี้ไม่ใช่ราคาลืมผมลืมผมไม่ได้ดูอ๋อตรงนู้นไงเฮ้ยเดี๋ยวนะอ๋อ ลืมไป นะครับ อ้าวนี่ไงหกหมื่นที่ผมบอกอ่ะเฮ้ยเอาอีกแล้ว ต้องเดินไปกลับไปฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยว reset ตัวละเกิดใหม่ก็ได้ กดเกิดใหม่ก็ได้ reset ตัวละครนั่นแหละเห็นไหม อ่านะครับ อ่า ตรงนู้นเนี่ยที่ผมบอก เดี๋ยวผมขับรถไปดีกว่ามันจะได้แบบว่าง่ายๆนะครับ ขับรถดีกว่า ขี้เกียจเดินละ เดินแล้วมันช้า วิ่งก็ได้แต่วิ่งมันก็ช้าอยู่ดี แต่มันก็ไม่ช้าแหละ เวลาวิ่งอ่ะ มันก็เร็วอยู่แต่เหนื่อยนะ บางคนก็ไม่เหนื่อย บางคนก็เหนื่อยนะครับ อ๋อ นี่ไงที่ค้างไว้ โอเค อย่าเลยสิ จะเลยไปไหน อ่ารถไหล รถไหลนะครับ อ่ารถมันไหลเอง เอา เอา รถมันไหลครับเพื่อนๆ <coughs> เพื่อนๆรถมันไหลอ่ะ โอเค ให้มันหยุด โอเคนะครับ อ่า นี่ไง ทิ้งสิ่งสกปรก อ๋อ นี่ไงนะครับ อันนี้ก็โหหกหมื่นเหรอ เอ้ย หกพัน หกพัน ไม่ใช่หกหมื่น ผม ผม ผมอ่านผิดนะครับ ผมอ่านผิดเฉยๆ ไม่อะไรหรอก เออ ขึ้นไปข้างบนตรงนี้เหรอ ใช่ไหม โอ้โห เจ๋งมากเลย นี่ ต้องขึ้นไปข้างบน ข้างบน อ๋อ นี่ไง นะ แล้ว แล้วตรงไหนอีก ตรงไหนอีก อ๋อ โอเค ตรงนี้เสร็จแล้วเนาะ นะครับ เฮ้ยเพื่อนๆ ผมมาตรงนี้ได้ยังไงอ่ะ เฮ้ยเพื่อนๆเจ๋งฮะ ดูดิ เพื่อนๆดูดิ ผมไต่ ไต่เชือกอันนี้อยู่อ่ะ เฮ้ย เพื่อนๆครับ เจ๋งไหม เห็นไหมเพื่อนๆเจ๋งไหมครับ ถ้าใครบอกว่าเจ๋งอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับ เมื่อกี้ผมจะลงแต่อยู่ดีๆก็มาไต่เชือกเฉยเลย ได้ ไต่เชือกเฉยเลย จริงๆผมจะลงมาสร้างนี่แหละ อยู่ดีๆก็ไต่เชือกเฉย เฉยเลย เฮ้ย ไอ ไอหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งหมื่นนะ ค่อยมาทำ ค่อยทำไอน้อยๆก่อนนะครับ ป้ายทางเข้า อ๋อ ฟันอะไร ฟัน อ๋อ อ่ะ อันนั้นค่อยทำ อันนั้นค่อยทำ ทำอันนี้ก่อน อันนี้ อ๋อ เข้าไม่ได้ใช่ไหม เฉยๆเนาะ นะครับ อันนี้ตัวอะไร อ๋อ ตั๋ว ตั๋วนะครับ อันนี้คือตั๋ว เหมือนตัวอะไรสักอย่างเนี่ย นะครับ กำแพงสวน มานั่ง ถ้ามีไฟก็ดี มันจะได้สว่าง ไม่รู้มาหรือยังนะครับ นี่ไง พูดไม่ทันขาดคำมาแล้ว นี่นะครับ ผมกดไปเมื่อกี้ไง มันก็ต้องมีดิ ถ้าไม่มีมันจะมืดนะครับ นี่อันนี้อะไร แทมบูรีนหรือเปล่าเนี่ยฮะนั่นเนี่ยแทมบูรีนนะครับแทมบูรีนมีสีแดงสีน้ำเงินแล้วก็เอ๊ะสีฟ้าหรือเปล่าหรือสีน้ำเงิน น่าจะสีฟ้าฟ้าน้ำเงินมั้งไม่รู้อ่ะอันนี้น่าจะฟ้าเข้มนะครับอันนี้ก็สีเทานะครับสีเทา โอเค ซื้อนกแก้วนะ นี่เหรอ ทำไมทำไมเอ๊ะอันนี้มันเป็นสนามเด็กเล่นนี่ ก็ว่าทำไมชื่อแปลกๆเออ นะครับ นี่ไงชิงช้า แล้วก็ ก็ว่าผมก็ว่าทำไมมันคืออะไร อ่ะ โอเคนะครับ อันนั้นค่อยทำที่หลังเงินมันไม่พอแล้วนั่นน่ะ ลูกศรก็มาชี้ตรงเนี้ย น่ะมันไม่พอเห็นไหม อืมนะครับอ่ะเดี๋ยวขับรถไป ไปไปที่อันนี้เหมือนเดิมเอาทำไมไม่ถอยหลังอ่ะ เพื่อนผมถอยหลังไม่ได้ อ๋อผมลืมผมไม่ได้ผมไม่ได้ขี่ไงผม ผมนั่งตรงที่นั่งแบบว่าไม่ผมไม่ได้ขี่อ่ะ นะครับ เออเห็นไหม เดี๋ยวผมอัดประมาณสิบห้านาทีนะครับเดี๋ยวผมจะอัดประมาณสิบห้านาทีถ้าสิบห้านาทีผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาคลิปไปลงแล้วนะครับ เนาะ เพราะอะไรแล้วโอ้โห อ่ะมันน่าจะพออยู่นะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวไอ้หนึ่งหมื่นค่อยมาทำพรุ่งนี้ดีกว่าไหมหรือจะทำวันนี้เลย ทำวันนี้เลยก็ได้นะครับจะได้ไม่ต้องทำพรุ่งนี้ไงทำวันนี้เลย แต่เงินมันก็ลดนะสิใช่ไหมมันมันไม่ได้ลดเยอะขนาดนั้นหรอกมันแค่แบบว่ามันแพงเฉยๆมันไม่ได้แพงหรอกมันก็แพงนั่นแหละ มันแค่แบบว่าขึ้นราคา ราคาหรืออะไรก็ไม่รู้น่าจะขึ้นเงินมั้ง นะครับ อะไรสักอย่างหนึ่งอะเพื่อนๆไม่รู้ผมพูดถูกหรือเปล่าผมพูดผิดพูดถูกนี่แหละ นะครับ เอาเดี๋ยวก็ชนเสานอก น่ะชนและพูดไม่ทันขาดคำ อ้าวรถไหลอีก ดีนะรถหยุดก่อนถ้ารถไหลนะพังเลยรถอะนะครับ พังไม่ต้องขับ เดินเองก็ได้เอ้ยอันนี้สไลเดอร์นี่ใช่ไหม เดี๋ยวขอลองขึ้นไปเล่นสิ ขอลองขึ้นไปเล่นสิ มันน่าจะถลายเอ้ยมันน่าจะไหลลงมา อ้าวทำไมผมตกอย่างเงี้ย สงสัยมันลื่นหรือเปล่าอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ อืม ถ้าเป็นสวนน้ำนะดีเลย อ่า โอเค เงินน่าจะพออยู่นะครับ ตรงนี้น่าจะเสร็จแล้วแหละนะครับ อ่าโอเคเสร็จแล้ว รถจอดวันนี้ก่อนนะ รถจอดวันนี้ก่อน อันนี้หนึ่งหนึ่งหนึ่งหมื่นขยายเกาะ โห เอาแค่นี้เหรอ อ๋อ มันเป็นแบบว่านี้ไง อ๋อ มันขึ้นแบบว่าอันนี้ โอเค ไปแล้วนะตรงนี้เดี๋ยวไอ เออ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับ ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้ว ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับผม เห็นไหม อ่าโอเคนะครับ นะเดี๋ยวก็ไปชนเสาอีกนั่นน่ะ เกือบไปแล้วเผื่อไปชนคนนั่ง ไม่ใช่ที่นั่งที่นั่งของของ ของของลูกค้า เดี๋ยวชนแล้วก็พังนะลูกค้าก็ไม่ได้นั่งลูกค้าก็ยืนอย่างเดียว แต่ลูกค้าก็ไปเล่นไอ้ ไอ้ สนามเด็กเล่นน่ะ เอารถรถเป็นไรอีกอ่ะดีนะ เอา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  ถอยหลังได้ไหม เพื่อนรถผมติดแล้วอ่ะเพื่อน รถผมติดแล้วอ่ะ เอาเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว นะ อ่า อ่าเพื่อนรถผมติดแล้วอ่ะไม่เป็นไรเดินขึ้นไปก็ได้ รถเนี่ยเป็นอะไรก็ไม่รู้แต่ผมขับแรงไปหน่อยมั้ง นะครับ เออ โอเค ซื้อที่จอดรถ นี่ไงนะครับโอ้โหมีรถด้วยโอ้โหราคาแพงนะเนี่ย รถเนี่ย มันก็ต้องแพงอยู่แล้วแหละนะครับ มันแพงสิทำไมจะไม่แพงมันก็ต้องแพงเพราะว่าสีสวยไง อ่าซื้อโคมไฟ อะไรพวกนี้นะครับ อ่าซื้อต้นไม้ซื้อกำแพง อันนี้ร้านอะไรสักอย่างนึงอะ หรือเปล่า หรือว่าร้านเดิมหรือเปล่าเห็นมันคุ้นๆน่ะเพื่อนๆ ไม่ไม่ใช่ดิไม่ใช่ร้านอันนี้เป็นสนามบิน มันไม่ใช่ร้านเด้อเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไรร้านหรอมันไม่ใช่ร้าน ไม่จะพูดยังไงเนี่ยผมพูดผิดพูดถูกเนี่ย เอาทำไมประตูไม่เปิดอ่ะใครล็อกไว้เนี่ย ใครล็อกไว้ ใครล็อกไว้ อ้าวนึกว่ามันล็อกมันไม่ได้ล็อกหรอกมันแค่แบบว่าทำให้ผมเข้าไม่ได้เอง นะครับจริงๆมันไม่ได้ล็อก แต่เขาแกล้งผมมั้งเนี่ย เขาบอกเขาไม่ได้แกล้งแบงค์อะ แทนที่จะเข้าที่อื่นเนี่ยแบงค์ก็มาเข้าตรงนี้ก็ได้ไม่เห็นเป็นไรเลย แล้วแล้วผมก็โดนว่า อันนี้สนามบินนะครับผม นี่สนามบินของผมนี่ มันก็เป็นอย่างนี้ ครับ อ้าว มีอันนี้ด้วยเหรอ อ๋อ โอเค นะครับ อ้าว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ตอนแรกผมก็นึกว่าทำไมประตูเลื่อนไม่เปิดสักที นึกว่าใครมา ปิดไว้หรือเปล่า แต่ความจริงมัน มัน มันเป็นประตูเลื่อนไม่มีใครมาปิดหรอก อ๋อ อันนี้ไงใช่ไหมที่ผม อันเนี้ยที่ผมสงสัยเมื่อวานว่าไอ้ทองอะไรนั่นน่ะ ผมก็งงอะไรของผมก็ไม่รู้งงทุกอย่างแหละ นะครับ ซื้อที่นั่ง ซื้อที่นั่ง ซื้อกำแพง นี่นะครับ แล้วหน้าต่างอ่ะ ซื้อชั้นสองเหรอ ปัดโธ นี่มีชั้นสองนะครับ อ้าว อ๋อ ชั้นแรกยังไม่เสร็จ คือทางเดิน โอ้โห จะเดินไปถึงไหน อ๋อ เดินไปหาเครื่องบินใช่ไหม โอ้โห งั้นผมลดเร็วแล้วเนี่ย โอ้โห ตั้งหนึ่ง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบละ ลดเร็วจัง ผมยังไม่ได้ตั้งหลักเลย อ้าว แล้วบันไดอยู่ไหนอะ โอ้โห มันน่า อ๋อ นี่ไง โอ้โห เยอะซะด้วย อ่ะ เดี๋ยวขอออกไปเดินเล่นก่อนก็แล้วกัน อ่ะ ผู้ช่วย ผู้ช่วยมีแค่สองคนเนาะ เอาตรงนี้ไง เอ้ย เข้ามาทำที่หลังก็แล้วกัน ออกไปเดินเล่นก่อนนะครับ อ้าว ข้างนอกก็ยังไม่ยังสร้างไม่เสร็จดิ อ่ะ ไม่รู้ผมจะสร้างตรงไหนก่อน อันนี้สนามบินนะครับ อ่ะ คือเพื่อนๆดูรถผมสิรถผม มาอยู่ตรงนี้แล้วเพื่อนๆขี่ได้นะ เอ้ย ขับได้นะ แต่มัน มันไม่ไปอ่ะเพื่อนๆ มันติดอันนี้ไง มันจะไปอะไรล่ะ นะครับ เดี๋ยวผมต้องเรียกช่างมาแล้ว หยอกหยอก อันนี้พูดเล่น อันนี้ผมทำแบบว่า ทำเหมือนเป็นช่าง เพื่อนเพื่อนเหมือน เหมือนมันจะได้แล้วเพื่อนรถอ่ะ เหมือนมันจะได้แล้ว จะได้ไม่ต้องมีคนมาช่วยไง ใช่ไหม เดนต้องมีคน เอ้ยเพื่อนรถผมมันเกือบจะลงแล้วอะ ลงสิ จะติดอะไรนักหนา โหติดอันนั้น ป่านี้ไม่ลงแล้วมั้ง เอ้ยเอ้ยเมื่อกี้มาขยับ อ้าว เพื่อนๆทำไมรถผมลอยอ่ะ เฮ้ย อ้าว เพื่อนๆครับ รถผมกลับมาขี่ เอ้ย ขับ กลับมาขับได้เหมือนเดิมแล้วนะครับ แล้วทำไมเมื่อกี้รถผมบินน่ะ ไม่ใช่เครื่องบินนะ นี่มันรถ รถ อันรถเลยสักอย่างหนึ่งอะ ผมเคยเห็นรถอันนี้นะ แต่ไม่รู้จักว่าชื่อรถอะไร รถยนต์หรือว่ารถอะไรสักอย่างหนึ่งอะ หรือรถรับลูกค้าอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะครับ หรือว่ารถอะไรสักอย่างหนึ่ง เวลาจะไปไหนเขาก็มานี้ เวลาถึงที่นั้นแล้วอะ เพื่อนถ้ารู้ ถ้า คันนี้เพื่อนๆที่ผมขับอยู่เนี่ย ถ้าใครรู้อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะคะว่ามันเป็นรถอะไร เอารถผมเป็นอะไรอีกแล้วอ่ะ รถผมคว่ำอ่ะเพื่อน ไม่นะ อุตส่าห์มัน อ่ะ แต่รถผมก็บินอีก รถเพื่อนรถผม รถผมมีปัญหาแล้วเพื่อน รถผมคว่ำไปแล้วอ่ะ เพื่อนรถผมมีปัญหาแล้ว พอดีรถผมคว่ำไปแล้วอ่ะ เอาก็ออกมาได้นี่ใช่ไหม อ้าว ตั้งเฉยเลย อ่ะ ขับเหมือนเดิมนะครับ เล่นจริงๆผมเนี่ย ผมเนี่ยชอบเล่น เกินสิบห้านาทีแล้ว อ่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะสร้างไปต่อนะครับ ตอนนี้ที่ผมบอกว่า เดี๋ยวผมจะถึงสิบห้านาทีนะ อันนี้ผมพูดผิด อ้าว แล้วผมลงน้ำไม่จมเหรอ อ๋อ ก็จมนี่ใช่ไหม อ๋อ อันนี้เป็นน้ำทะเลใช่ไหม นี่น้ำทะเล อ่ะ รถไปช้าจังเหมือนของจริงเลย นี่เพื่อนดูล้อดิ นี่มันเป็นอย่างนี้โหทำไมล้อหมุนไปข้างหลังอ่ะ อันนี้รถนะไม่ใช่เรือ อันนี้รถนะไม่ใช่เรือทำไมรถผมไปช้าจัง อ๋อ มันโดนน้ำไง เอ้ยไม่ใช่ดิ มัน มันอยู่ในน้ำไง มันก็เลยไปช้าเหมือนของจริงมาก เหมือนในชีวิตจริง อย่า อย่าโดนอะไรสักอย่างนะ ชอบโดนตลอดผมเนี่ย รถผมเนี่ยเป็นอะไรก็ไม่รู้ นะแต่ก็ <coughs> อ่ะ จะไปขับกันต่อนะครับ อ่ะ เหนื่อยจริง แค่สร้างนิดเดียวเนี่ย นะรถผมเกือบคว่ำเนี่ย ลองขึ้นตรงนี้แม้มันจะได้ง่ายๆ ลองขึ้นซิว่าขึ้นไหวหรือเปล่า ลองดูก่อน เฮ้ย รถเพื่อน อ้าว ติดอีกแล้ว เพื่อนรถผมเป็นอะไรก็ไม่รู้ติดตลอดเลย เอาขึ้นดิ น่ะ อ๋อ มันไปติดไอ้ตรงนั้นไง มันก็เลยขึ้นไม่ได้ เข้าใจ ไม่ยุ่งละ ถอยรถไว้อย่างนี้แหละ เดี๋ยวผมไปสร้างกันต่อนะครับ นี่สนามบินของผม นี่สนามบินของผมนะครับ มัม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  เท่าไหร่แล้ว โอเค เริ่มเยอะแล้วนะครับ บันไดเลื่อน อ๋อ นี่ไงบันไดเลื่อนนะครับ นี่ ดีนะมีบันไดเลื่อน ออกมาเป็นบันไดเลื่อนแล้วนะครับ รอบที่แล้วเป็นแบบว่า รอบที่แล้วมันไม่ใช่ไอ้เครื่องบิน รอบที่แล้วเป็นบันไดปกตินะครับ แต่นี้บันไดเลื่อน เจ๋งอ่ะเพื่อนๆ อันนี้ทางลง อ่า อันนี้ขึ้นลงไม่ได้ เดี๋ยวมันจะมีสัญญาณเตือนว่าลงผิดนะ ขึ้นผิดนะ อะไร อะไรแบบนี้นะครับ อ่ะ นี่นะครับ <coughs> อ่า โอเคนะครับ นี่ไง อ๋อ นี่ไง มันเป็นแบบว่า นี่ ที่ที่รับกระเป๋านี่นะครับ นี่ไงประตูสนามบิน เดี๋ยวเครื่องบินก็จะมานะครับ เครื่องบินจะมา มันเป็นแบบว่าเหมือน เหมือนจริงมากเลยนะครับ ประตูสนามบินอีกแล้วเหรอ กว้างจัง กว้างก็ดีแล้ว ถ้าแคบมันจะทำยังไงนะฮะ เออ นะครับ นี่บันไดเลื่อนของผมนะครับ เห็นไหม อ่า โอเค อ๋อ นี่ไงที่รับกระเป๋านะครับ นี่กระเป๋าก็จะมาตรงนี้นะครับ เวลาลูกค้าเขามา มาอะไรอย่างเงี้ย อืม นะครับ อ๋อ สแกนตั๋วใช่ไหม เครื่องบินก็จะมาตรงนี้ใช่ไหม หรืออะไร ผมยังไม่เห็นเครื่องบินเลยเนี่ย อ้าว มืดแล้วเหรอ ทำไมมืดไวจัง อืม อ้าว เอาเพื่อผมมาอยู่ตรงเนี้ย แล้วผมก็เห็นบันไดเลื่อนด้วย จริงๆอ่ะผม จริงผมมาตรงนี้ก็ได้ อ้าว ติดกำแพงนี่นา ลืมไป ติดกำแพงดิ ติดกำแพงกับหน้าต่าง ขอลองปีนต้นไม้ดิ ปีนไม่ได้ แต่ผมมาอยากปีน อะไรเนี่ยฮะ เออ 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 โอเคนะครับ อ่ะ ดับเลย ผมเผลอไปกดปิด โอเคนะครับ โอเคนะครับ อ๋อ นี่ไง โอเค เจ๋งมากเลย อ๋อ เนี่ยแบบ เนี่ย นี่ไงประตูปิดแล้ว อันนี้โคมไฟ นี่นะครับ สแกนตั๋ว นี่ไงนะครับ อ่ะ โอเค มีแค่นี้เนาะ กว้างมากนะครับที่นี่ เหมือนกระอย่างอะไรเลยนะครับ อ่า โอเค นะครับ โอ้ยนี่รับกระเป๋า นี่ อ๋อตรงนู้นเหมือนเดิม โคมไฟ นี่นะครับ อันนี้อะไร อ๋อ กว้างมากนะครับที่นี่ นะ เจ้าหน้าที่ใช่ไหมโหมายืนรอ อันนี้กระเป๋าทะลุไปแล้วนะแล้วแล้วทำไมนี้ไม่มา หรือกระเป๋ามันวาร์ปไปไหนลอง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 มุดอย่างนี้ดิ ลองมุดอย่างนี้สิ ขอลองขอลอง ว่ากระเป๋ามันไปไหนอ๋อมันไปตรงนี้ แล้วมันหายไปไหนอะ เดี๋ยวมันก็มาเองแหละนะครับกระเป๋าเนี่ย อืม นะครับ อืม โอ้ลูกค้านั่งชิวๆเลยเนาะ รอเครื่องบินมา ถึงที่สแกนตั๋วนะครับ แล้วก็ตรงนี้ เอายังมีอีกเหรอ อ๋อมันมีอันนี้หนึ่งไง นะครับ อ่า กว้างมากนะครับที่นี่ โอเค นะครับ อ่ะ มีบันไดเลื่อนขึ้นไป จับราวบันไดเลื่อน มีบันไดเลื่อนของผมแล้วไอ้อันนี้ค่อยมาสร้างพรุ่งนี้นะครับ เอามาสร้างพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็ได้จริงๆผมจะสร้างตอนเย็นนั่นแหละแต่ผมเปลี่ยนเป็นมาเป็นสร้างพรุ่งนี้ดีกว่านะครับอ้าวหล่นลงมาอีกนี้อีกแล้ว ปะโธ อุตส่าห์จะลงบันไดเลื่อนสักหน่อยแต่ผมเผลอหล่นลงมาตรงนี้ ไม่เป็นไรหรอกนะครับ โอเค โอเคนะครับ อ่ะ ไป นี่นะครับ สแกนตัวหนึ่งหนึ่งหนึ่งหมื่นสองพันแล้วเหรอ ตอนแรกหนึ่งหมื่นนะครับ อ่ะโอเค นี่อันนี้ เหมือนกันหรือเปล่าออกมาคนละที่ เอ้ยมัน อ๋อ โอเค แล้วลูกค้าไม่มาตรงนี้เหรอ หรืออะไร อ่ะแล้วคนนี้ อ๋อ ลูกค้ามาแล้ว ผมมาตั้งนานแล้วโหนอนหลับ ง่วงนะสิ อ้าปากหวอเลย ข้างหลังก็ อ๋อ ข้างหลังนี้ไง ก็มีบันไดเลื่อนนะครับ นี่ผู้ช่วยก็นี่เจ้าหน้าที่ไม่ใช่ผู้ช่วยเจ้าหน้าที่นะครับเขาเขาต้องเรียกว่าเจ้าหน้าที่ นี่ แล้วก็สแกนตั๋วนี่นะครับ อ่าโอเค นี่ก็ประมาณนี้ รอเครื่องบินมา ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่ อีกนานนะสิเนาะ อ่า เดี๋ยววันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวผมปิดคลิปไปลงแล้วนะครับผม อ่าโอเค โอเคนะครับ อ่า ยืนให้ยืนให้ตรงๆยืนให้ตรงๆ เอายืนให้ตรงๆสิ อ่าโอเคบ๊ายบายครับผม บ๊ายบายนะครับ โอเคไปแล้ว